เฮ้ย Robux หมดใช่ไหม เอานี่ไป Thai Blox เว็บขาย Robux rate ราคาคุณภาพ เริ่มต้นที่หนึ่งบาทเท่านั้น เติมได้แล้ววันนี้เป็นต้นไป
คลิปนี้มีคำหยาบคาย เรื่องมากก็ไม่ต้องดู ไปปิดไปเฮีย
Yo what's up ไอ้น้องรักที่เพิ่งจะช่วยตัวเองในห้องน้ำเสร็จ วันนี้ผมได้ map พิเศษมาเล่นนะฮะ ก็พอดีว่าไปนั่งหาแล้วก็เจอมาอีกแล้วนะฮะ ดีเลยนะ map นี้ผมเล่นไปสักนิดนึงอ่ะ คือเล่นให้รู้ว่า map ตัวเกมมันเป็นยังไง คือกูเข้ามาดูว่า map มันดีหรือเปล่าไอ้เหี้ยแล้วกูก็ลองมาอัดเล่นอ่ะ ไม่อัดเล่นหรอกกูอัดจริงจัง single player ส่วนใหญ่เขาจะเลือกอะไร ไปกันเป็น two player เดี๋ยวผมจะเลือก single player ดีกว่า กูจะฉายเดียวปะกูไปละ มา single player น่าจะอันเดียวนะ ใช่ใช่ใช่อันเดียว ก็ตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์เก่ากึกเลย แล้วก็กำลังจะลงไปแล้ว อ้าวเฮียกูนึกว่าจะลงไอ้เฮียที่ไหนได้แม่งปิดไฟ ตอนนี้กูมาอยู่ไหนไม่รู้นะฮะ ไอ้สัตว์ เสียงคีย์บอร์ดมึงยังเอ็กโคขนาดนี้เลย blue switch เหรอ มึงอวด blue switch เหรอ ฮัลโหล เป็นประวัติอีกาลีเนี่ย ซึ่งกูไม่อ่าน แล้วอยู่สถานที่หนึ่งฮะ มันเป็นโรงพยาบาลนี่แหละนะ น่าจะใช่โรงพยาบาล ล็อกครับ เปิดไม่ได้ ที่นี่มันมืดมากเลย ฉันควรจะหาสวิตช์ไฟ โอเค หาสวิตช์ไฟ อันนี้ล็อก แล้วสวิตช์ไฟมันอยู่ตรงไหนล่ะ อ่า เปิดได้ อ๋อ นี่นี่นี่เขามีสวิตช์ไฟอยู่ อ่า เปิดแล้ว แล้วทำไมกูเปิดสวิตช์ไฟแล้วมันยังไม่ทำงานอีกวะ เฮ้ยมันยังมืดเหมือนเดิมเลยอ่ะ อ่า อันนี้เปิดได้ฮะ คือไฟฉายแบบนี้เนี่ย มีเหมือนไม่มีเลยฮะ มึงส่อง เอ้ย ได้ไม่ทั่วถึงเลยนะฮะครับผม รูปมึง <laughs> รูปมึงจะตกอะไรตอนที่กูอธิบายวันนี้ อุ้ยตาย ไฟดับ อ่ามาแล้ว เนาะน่าจะเปิด เปิดข้างใน โอ้โห มือ มือเหี้ยอะไรวะใหญ่ขนาดนี้ ไททันเหรอ ตอนนี้ไฟเปิดแล้ว อ่า เปิดแล้ว เปิดแล้ว เปิดจริง มันไม่ได้โกหกเรา อ่ะ ผมก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฉายนะ อ่ะ กูว่าน่าจะจำเป็นอยู่นะครับ เพราะว่าทางแม่งก็มืดเหมือนเดิมเลย แล้วเราต้อง เอาแล้วที่อย่างนี้มึงเสือกปิดอัตโนมัติ อ๋อแต่ข้างนอกมันเปิดอยู่มึงทำเป็นเล่นไปแล้วต้องไปไหนต่อไปประตูนี้เปล่าที่มันล็อกเมื่อกี้ ที่เราเข้าไม่ได้น่าจะใช่ อ๋อไอ้เหี้ยไม่ใช่อีก แล้วประตูไหนล่ะเฮ้ย อ๋อมีมีมีประตูนี้ โอ้สว่างจ้าเลยผมชอบแบบนี้ฮะ อะไรเปิด อืมและอันนี้น่าจะเปิดได้แล้วล่ะ เพราะว่าเราไปเปิดไอ้สวิตช์เฮียนั่นมานะเปิดได้ โอ้ ดับหาพ่อมึงเลย เออเนี่ยเพื่อเพื่อเพื่อ เพื่อ คือถ้ามึงจะดับนะมึงต้องมีผีสักตัวเราขึ้นมาแล้วอะอ้าว มือเฮียอะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้วะ แต่อย่างว่าฮะถ้ามือใหญ่ก็จู่ก็น่าจะใหญ่ด้วย โอ้มีสองทาง ขอไปอันนี้ก่อน โอ้ยเฮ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 ้ยล็อกล็อกครับล็อกมันล็อกแล้วมันล็อกแล้วดุ้งเลยนะไอ้สัสอือหืออ่ามีประตูอยู่ อุ้ย ดูนั่นสิคะน้องรักมันคือตัวอะไรเอ่ยหรือว่าเป็นสวิตช์ไฟน่าจะสวิตช์ไฟ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูควรจะออกจากที่นี่โอเคครับกูก็ไม่อยากอยู่แล้วอ๋อทางนี้ไอ้เหี้ยแล้วกูก็ไปทางเดิม ว้าว ท่อแอร์ฮะ ทางแยกด้วย ไม่น่าจะใช่ทางนี้ลงมา เอ๊บ โอ้ เรามาโผล่ห้องอื่นฮะ เป็นทางยาวเลย โอ้ข้างนอกเป็นต้นไม้โอเค เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไร เฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนเดินมีคนเดินพ่องตายครับพ่องตายว้าว รีบมาอย่างวะ เนี่ยไฟฉายมึง made in China วะเนี่ยเออมันต้องเปิดแบบนี้ดิ เป็นบันไดขึ้นอีกแล้วหรือเรามาทางเดิมหรือเปล่า ใช่ป่าวะไอ้เหี้ย โอ้ไม่น่าจะใช่มีอีกะลี่นี้อีกอยู่แล้ว อันนั้นนะ ดูนะสิคะมันมองผมอะเฮ้ยอยากจะเย็ดตูดเรางั้นเหรออยากโดนเย็ดตูดไหมล่ะโอ้ยไปแล้ว เขาทิ้งคราบเลือดไปด้วยฮะเป็นเมนแน่ โอ้โหโอ้โหว้าว โอ้โห คือทั้งข้างบนไม่น่าจะให้ขึ้นคือเดาง่ายมากเลยถ้ามันเป็นเลือดยาวๆอย่างนี้ให้กูเดินไปแน่นอน นี่ล็อกโอ้โหกลิ่นเหม็นเน่าอ่าอะไรอีก ใครได้มีใครตายเหรอ รูม สาม หลุมเฮดนี่คืออะไร แล้วทำไมกูเปิดอันนี้ได้ โอ้สวิตช์ไฟให้กูเปิดใช่ไหม อ่ะกูเปิดละ ไม่น่าจะใช่สวิตช์ไฟนะมันน่าจะเป็นประตูให้เราเปิดเรื่อยๆเนี่ยแหละ โอ้โหห้องนี้คือห้องที่อะไรเนี่ย คือกูดูไม่ออกอะไฟฉายมึงมึงบ้า ไฟฉายมึงส่องแต่พื้นอะ โอ้ยเย็ดแม่เย็ดแม่ไฟฉายไม่ดีมึงยังจะมาหลอกกูอีก อ่ะให้กูไปไหนอะอ่ะฮะมึงเอาดิ เอากูต้องไปไหนห้องนี้ใช่ไหม อะไรเนี่ย อ่ะมีทีวี ตอนนี้เรายังเปิดห้องไอ้เฮี้ยนี่ไม่ได้เลยผมสงสัยจัด มีเฮี้ยอะไรอยู่ มึงให้กูเดินไปเปิดนู้นเปิดนี้ทำเฮี้ยอะไรวะ มึงจะลอกก็รีบลอก โว้วขนลุกเลย พ่อมึงอะครับอยากนั่งวีลแชร์เหรอ เฮ้ย Amazing Technology Oh my god อันนั่นน่าเรามาอยู่ห้องใต้ดินแล้วครับเป็นท่อน้ำ Holy motherfucker โอ้ยเหี้ยไม่ไม่ใช่ผีไอสัตว์เอ้ย เป็นไอ้ปุ่มที่เราเปิดห้องคือผมอยากให้มันปรับเรื่องไฟฉายอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีใครเดินเฮ้ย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  โอ้ ใช้ได้อยู่นะฮะแบบนี้ กูบอกแล้วกูเลือกแมปแต่ละทีไม่น่าผิดหวังให้กูไปไหนต่อ ทางนี้ไม่ใช่ขึ้นทางข้างบนหรือ ใช่ขึ้นข้างบน ตอนนี้หัวใจเราเริ่มเต้นรัวๆ เป็นเพราะอะไร โอ้ fuck you ทางนี้ดูเหมือนว่ามันจะมีตุ๊กตาหมีเป็นว่ารูป อ่ะเดี๋ยวกูจะมารีวิวเลย กูว่ากูทำใบงานส่งขูนี่เฮี้ยแล้วนะมาเจออันนี้กูเอ๊ะ อย่างน้อยกูมันก็ไม่ได้เฮี้ยคนเดียวโดยเฉพาะรูปแรกอะทุเรศมาก อืม อ่ะโอเคกูดูแค่นั้นละเพื่อกูเดินข้ามเตียงนอนเลยไม่ได้เหรอไม่ได้เพื่อ เพื่อ เพื่ออะไรวะ อ่ะให้กูขึ้นไป อันนั้นนะ ทางนี้มันสลบึกกึกกึกจริงๆครับน้องรัก เนี่ย ไฟฉายมึงเป็นเฮียอะไรเนี่ย เปิด เอาเนี่ยกูไม่รู้ละ เอาเนี่ยตาแดงเอามามามาดิมึงมึงมึงหลอกกูต่อยอ่ะ โอ้ เฮ้ยตัวเดียวกูก็พอแล้วเพื่อนโอ้เยอะเยอะเยอะ เดี๋ยวไอตัวข่าวนี้น่าจะเป็นมิตร ไม่ใช่ โอ้มึงเรียกพวก หนึ่งหนึ่งไหมสัตว์หนึ่งหนึ่งไหมสัตว์ มึงเรียกพวก โอ้โห เดี๋ยวนะแฟลชมันเปิดไม่ได้อะไฟฉายโอ้ หลอกเกมนี้หลอก โอเคมึงหลอกกู โหตกไปตายไหมเนี่ยเฮ้ยตายเราเริ่มใหม่กูไม่เล่นนะ แค่นี้กูก็เหนื่อยแล้วนะเว้ยเราเราลองสำรวจก่อน อ่าอ่าล็อกแบบนี้มึงให้กูตกไปตายแน่เลยไม่ไม่น่าจะตายอะ อ่ะมามา เฮ้ย โอ้ยเอ้ยกูต้องตายแล้วเหรอเนี่ยกูยังไม่ได้สืบพันธุ์สาวๆเลยอย่างที่น้องรักเขาคิดกันนะฮะโดนเลยอ๋อไม่ตาย อ้าว อ๋อ เราเหยียบได้เลยอันนี้อะไรเอ่ย อ๋อเป็นว่างๆไม่มีอะไร นี่ก็จะเขียนว่าลิฟต์ใช้ไม่ได้ โอ้ มึงเห็นป้ายไหม มึงเห็นป้ายไหมมันบอกใช้ไม่ได้แล้วทำไมมึงใช้ได้อ่ะ อันนี้ผมดูรูปก่อน อืมเป็นรูปคนไข้ เราเราเดินสำรวจก่อน นี่เป็นรูปปั้นบรรพบุรุษโคตรพ่อโคตรแม่ใครไม่รู้ ล็อกอ่าโอเค เดี๋ยวเราขอสำรวจก่อนนะฮะเดี๋ยวเราลงลิฟต์อันนั้นไป ขอสำรวจก่อน เดี๋ยวเพื่อกูไม่ได้กลับมาเล่นแล้วไง อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว มึงไปต่อได้ไงอ่ะ เฮ้ยหรือว่า เออเออกูหลอนแล้วลิฟต์อันนั้นไม่น่าจะมันจะให้เราตกใจเล่นกูเดา อันนี้เอาเอามาเสียงมาแล้วอีกแล้วเอามาดิเอามาดิติดถีบยอดหน้านะไอสัตว์ กูชุดไหนเนี่ย ล็อก เฮ้ย มึงให้กูรอดแล้วเหรอ เฮ้ย อ่านันนะรอดตาย กูไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว อ่ะ จบยัง ฮ่ากูรอดตายไม่ได้แดกกูไอ้โง่โอ้ย เหี้ยอะไรทอเหรอ เอาแล้วไอ้เหี้ยใครไม่จ่ายค่าไฟครับ โอ้ตายแล้ว เฮ้ยมึงจะมองกูทำเหี้ยอะไรล่ะอ้าวโยกโยกโยกไอ้เหี้ยนี้ <laughs> มึงโยกหัวอะไรเหี้ยนะ เอาไปแล้ว อ่ามึงมึงลงมาหากูใช่ไหม ลงมาหากูใช่ไหม โอ้ยถ้าผมอยู่ในเกมนี่กูต่อยกระดูกแตกมากเลยเอาเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วมึงมาแล้วโอ้ my god ผมรับไม่ได้ jump scare เร็วๆดิ เอ้า ไม่มีเหี้ยอะไรเลยฮะ อะไรเนี่ยแล้วทำไมมันเขียวๆเนี่ย โอ้ยโอ้ย น่าจะจบแล้วนะครับผมใครที่อยากจะเล่นก็เดี๋ยวผมจะไม่ให้ลิงก์เล่นนะฮะเพราะว่าอย่าเล่นเลยเสียเวลา ก็หรือว่าอยากเล่นก็ไปหาเองเนี่ยชื่อแมปเนี่ยกูไม่ทิ้งลิงก์แล้วไอสัตว์ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับผมใครที่อยากจะให้เล่นแมปผีอีกหรือมีแมป อะไรแนะนำแต่พวกมึงแนะนำมากูก็ไม่เล่นหรอกนะฮะกูจะเลือกเฉพาะที่กูสนใจแค่นั้นแหละสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะก็บ๊ายบาย